การบริหารจัดการโลจิสติกส์เปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นเงินทุน เปลี่ยนต้นทุนเป็นกำไร ผู้ประกอบการธุรกิจหลายรายอาจเคยตั้งข้อสงสัยว่า สินค้าและบริการที่ทำอยู่ ขายดีเป็นที่ต้องการของตลาด แต่ทำไม ผลกำไรกลับไม่สูงตามยอดขาย ต้นทุนการผลิตและต้นทุนอื่นๆ สูงขึ้นทุกวันจนเกือบควบคุมไม่ได้ ในขณะที่สถานประกอบการคู่แข่งที่ขายสินค้าและบริการได้น้อยกว่า กลับมีผลประกอบการและผลกำไรสูงกว่า ที่เป็นเช่นนี้ เพราะสถานประกอบการคู่แข่งมีการวางแผนดำเนินธุรกิจที่ดี และให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เมื่อพูดถึงคำว่าโลจิสติก เชื่อว่าหลายๆ คนจะคิดว่าโลจิสติกก็คือการขนส่งเท่านั้น แต่โลจิสติกไม่ใช่แค่การขนส่งครับ การขนส่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโลจิสติก เพราะโลจิสติกคือกระบวนการวางแผน การดำเนินการควบคุมการไหลเวียนของสินค้า บริการ เงิน และข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมตั้งแต่การหาวัตถุดิบ การผลิต การเก็บรักษา การจัดการคลังสินค้า สินค้าคงคลัง การขนส่ง จากผู้ผลิตไปถึงผู้บริโภค ส่วนการจัดการ supply chain เป็นการจัดลำดับกระบวนการทั้งหมดที่มี โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการจัดซื้อ การผลิต การจัดเก็บ เทคโนโลยีสารสนเทศ การจัดจำหน่าย และการขนส่ง ที่จะทำหน้าที่วางแผนและควบคุมการไหล และการจัดเก็บสินค้าและบริการอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการและสร้างความพึงพอใจสูงสุดจากลูกค้า การวางแผนการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนที่ดี และเหมาะสมกับสถานประกอบการ ช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนและสร้างผลกำไรได้อย่างไร มาดูตัวอย่างกันครับ การบริหารและจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนที่ดี ช่วยให้เราทราบจำนวนวัตถุดิบในสต็อก ว่ามีเพียงพอต่อการผลิตหรือไม่ และสามารถคำนวณคำสั่งซื้อที่สอดคล้องกับการผลิต และความต้องการของลูกค้าได้อย่างเหมาะสม ไม่สั่งซื้อมากไปจนสิ้นเปลืองงบประมาณ หรือสั่งมาน้อยเกินไปจนสินค้าผลิตไม่เพียงพอ ช่วยให้เราสามารถคำนวณต้นทุนสินค้าที่แท้จริง และตั้งราคาที่เหมาะสม ไม่สูงเกินไปจนขายไม่ได้ หรือต่ำเกินไปจนไม่มีกำไร และช่วยให้สามารถคำนวณเวลาการผลิตและส่งมอบสินค้าถึงมือลูกค้าได้อย่างถูกต้องแม่นยำ การบริหารจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้สถานประกอบการสามารถบริหารต้นทุน เวลา และความน่าเชื่อถือได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นเงินทุน เปลี่ยนต้นทุนเป็นกำไร ดังนั้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ระบบโลจิสติกส์อุตสาหกรรมในประเทศ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้อุตสาหกรรมของไทย กองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จึงรับหน้าที่สำคัญในการพัฒนาระบบโลจิสติกส์อุตสาหกรรมในประเทศ ด้วยการศึกษา วิจัย และพัฒนาระบบการบริหารจัดการโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงซัพพลายเชนของอุตสาหกรรมเป้าหมาย เป็นศูนย์กลางข้อมูลโลจิสติกส์อุตสาหกรรมที่มีประสิทธิภาพ ทันสมัย ที่ตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังติดอาวุธทางความรู้ให้ผู้ประกอบการ และบุคลากรในสถานประกอบการของไทย ให้สามารถประยุกต์ใช้เทคนิคการบริหารจัดการโลจิสติกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้สถานประกอบการ และยกระดับความรู้ของผู้ประกอบการและบุคลากรสู่มาตรฐานสากล